เข้าพิธีแต่งงานแล้ว หญิงรฐาตุล บรรยากาศอบอุ่นเจ้าสาวซึ้งจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังควงจดทะเบียนสมรสกันไปเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ครบ 1 ปีพอดีและวันนี้ได้ฤกษ์ดีวันที่ 19 พฤษภาคม 65 หญิงรฐาควงตุลตุลยเทพเข้าพิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้ว โดยบรรยากาศงานเช้าเป็นพิธีแต่งงานแบบไทย มีพิธีรดน้ำสังส่วนเจ้าสาว หญิงรฐา สวยสะกดทุกสายตาในชุดไทยและเจ้าบ่าว ตุลตุลยเทพก็หล่อสุดๆในชุดสูท งานนี้ได้สาวสาว 2002 ราตรีทั้ง แคทริยา อิงลิช เจนนิเฟอร์ โปลิตานนท์และเบลหวาวาไชน่าดอลมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่งด้วย ทั้งยังมีภาพที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความซาบซึ้งจนกลั้นเจ้าสาว หญิงรฐา กลั้นน้ำตาไม่อยู่ อบอวลไปด้วยความรัก ซึ่งจุ๋ยวรัทยาที่ไปร่วมแสดงความยินดีได้ถ่ายคลิปขณะที่เจ้าสาว หญิงรฐาพูดขอบคุณทั้งน้ำตา โดยระบุแคปชั่นแสดงความยินดีว่า ยินดีกับพี่หญิงพี่ตุลมากๆเลยนะคะดีใจด้วยอย่างที่สุด มีความสุขมากๆนะคะ โดยเฉพาะพี่หญิงวันนี้วันเกิดด้วย สุขสันต์วันเกิดนะคะ JYJ ออกเรือนครบแล้ว พี่หญิงเป็นพี่ในวงการที่รักมากคนหนึ่ง ดีใจที่เห็นพี่มีความสุขอย่างที่สุดยินดีกับพี่ทั้งสอง อีกครั้งนะคะรักมากเรียวหญิงรฐาตุลยเทพ